ราชันฟุตบอลไทยขอเสนอ สรุปข่าวฟุตบอลไทย เริ่มต้นกันที่ ตัวโอนมาครบ ค่า 11 ตัวจริงทีมชาติจีนพบทีมชาติไทย ผู้รักษาประตูหยางจุนหลิง แม้ว่าเบาหยาเซียงจอมหนึบจากเซี่ยงไฮ้เซินหัวจะฟอร์มเยี่ยมสุดๆในลีก เพราะเสียไปเพียง 5 ประตูจาก 14 เกม แต่เมื่อด้วยความที่เป็นเกมที่มีความกดดันสูงมือหนึ่งน่าจะเป็นหยางจุนหลิงมือกาววัย 33 ปีที่ผ่านการรับใช้ชาติมาเกินกว่า 50 นัด แบ็คขวาเกาชุนยี่ ตำแหน่งนี้ยังไงเกาชุนยี่ก็จองแบบแบเบอร์ เพราะนอกจากจะรูปร่างสูงใหญ่วินัยเรื่องเกมรับของหมอนี่ก็ดีมาก โดยมีอย่างซี่เซียงที่กำลังโดดเด่นกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวคอยสอดแทรกในตำแหน่งแบ็คขวา เซนเตอร์ฮาฟชูเฉินจี้ เจ้าของรางวัล ดาวรุ่งยอดเยี่ยม Chinese Super League 2019 อนาคตไกลโพ้น เพราะในวัยเพียง 23 ปี แต่ติดทีมชาติไปแล้ว 28 เกมมากที่สุด ในตำแหน่งเดียวกันจุดเด่นคือเข้าสกัดแม่นยำ อ่านเกมเฉียบ และยังมีความเป็นผู้นำสูงลิ่ว โดยเกมแรกที่บุกมาชนะไทย เขาก็ลงสนามเต็ม 90 นาทีเช่นกัน เซนเตอร์ฮาฟไทอัสบราวนิงชื่อจีนเจียงกวงไทย โทษฐานที่เป็นแข้งโอนสัญชาติและก็ยืนคู่ชูเฉินจี้มา 2 เกมติดๆ แถมยังพกพาความสูง 1.88 เมตรมาด้วย ดังนั้นจึงมีโอกาสสูงทีเดียวที่ไทอัสบราวนิงจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะนอกจากจะไว้ใจเรื่องลูกกลางอากาศแล้ว พี่แกยังสามารถสอดไปโขกทำประตูได้อีกต่างหาก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไพ่เด็ดที่จีน จะใช้จัดการคู่แข่งนั่นเอง แบ็กซ้ายหลิวหยาง อีกหนึ่งตำแหน่งที่มั่นใจได้เลยว่าถ้าไม่เจ็บหรือติดโทษแบนยังไงเสียหลิวหยาง ก็จองพื้นที่ทางฝั่งซ้ายแน่ๆด้วยมาตรฐานการเล่นที่สูงลิ่ววินัยเยี่ยม เติมเกมรุกยอดและที่สำคัญคือจังหวะคอรถจากด้านข้างที่หวังผลได้เลย ปีกขวาชูเหาหยาง ด้วยความที่ลี่หยวนยี่แนวรุกผู้เป็นที่โปรดปรานของบรังโกอีวานโควิดติดโทษแบน ทำให้ตำแหน่งนี้ต้องขับเคี่ยวกันระหว่างเฉิงจิน เซี่ยหวนเนิง และชูหอหยางที่ล้วนแล้ว แต่มีความเก่งกาจแตกต่างกันไป ทว่าคนที่มีภาษีดีที่สุดน่าจะเป็นชูหอหยางที่กำลังผลงานแจ่มจรัส กับการพาเซี่ยงไฮ้เซินหัวนำเป็นจ่าฝูงของ Chinese Super League 2024 กองกลางหวังชางหยวน 2 เกมที่เผชิญหน้าสิงคโปร์บรังโกอีวานโควิดสลับใช้มิดฟิลด์ตัวตัดเกม 2 รายระหว่างหวังชางหยวนกับเกาเทียนยี่ แต่ด้วยประสบการณ์เฮดโค้ชชาวโครเอเชียน่าจะเลือกรายแรกออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เพราะมีลูกบู๊ที่เอาไว้คอยเบรกเกมรุกของไทย นั่นเองที่สำคัญ พี่แกนี่แหละคือผู้ทำประตูชัยให้จีน บุกมาเก็บ 3 คะแนนที่ราชมังคลากีฬาสถานเมื่อปลายปี 2023 นั่นเอง กองกลางเซียเปิงเฟย แม้ว่าหมอนี่จะถนัดเล่นริมเส้นทางฝั่งขวามากกว่าแต่ในยุคของบรังโกอีวานโควิด เขาจับเซียเปิงเฟยมายืนเป็นกองกลางตัวรุกอย่างเต็มตัว เพราะจินตนาการการจ่ายบอลที่ล้ำเลิศในลีกฤดูกาล 2024 ทำไปแล้ว 5 แอสซิสต์มากที่สุดในนักเตะจีน บวกกับการยิงแถว 2 ที่อันตรายเขาจึงจองพื้นที่ 11 คนแรกของทัพมังกรทองแบบไม่มีใครแย่งได้แน่นอน ปีกซ้ายแฟร์นานดินโญ่ชื่อจีนเฟยหนานหัว ตลอด 2 เกมที่บรังโกอีวานโควิชคุมทีมแฟร์นานดินโยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโดยตลอด ด้วยความคล่องแคล่วว่องไวไปกับบอลได้ดีแถมมีทีเด็ดที่ลูกนิ่งอีกต่างหาก นี่คืออีกหนึ่งนักเตะสุดอันตรายที่แนวรับไทยต้องระแวดระวังให้ตลอดทั้ง 90 นาที กองหน้าอลันชื่อจีนอาหลาน 2 แมตช์ที่พบสิงคโปร์บรังโกอีวานโควิชอาจจะใช้ชางอยู่หนิงจับคู่กับเอลเคซอน แต่เชื่อได้เลยว่าเกมกับไทย ศูนย์หน้าจากปักกิ่งกัวอันจะต้องนั่งสำรองเพื่อเปิดทางให้อลันเป็นแน่เพราะนี่คือนัดชี้ชะตาซึ่งสำคัญมากๆ ดังนั้นจึงต้องส่งผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างระหว่างการแข่งขันลงเล่น และอดีตศูนย์หน้าเรดบูลซาบวกก็พร้อมบันดาลความมหัศจรรย์ให้จีนได้ทุกวินาทีซะด้วย กองหน้าเอลเคซอนชื่อจีนไอเคอร์เซิน การไร้อูเล่หัวหอกปัตตันทีมที่ติดโทษพักแข้งส่งผลต่อเกมรุกของจีนแน่ๆ เพราะหมอนี่กำลังฟอร์มร้อนฉาดทั้งในดับสโมสร และรวมไปถึงทีมชาติ นั่นจึงทำให้โอกาสที่เอลเคซอนจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงมีสูงลิ่ว เพราะศูนย์หน้าเชื้อสายยกบราซิลกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งอีก ทั้งยังเพิ่งยิง 2 ประตูในลีก ทั้งที่เล่นเพียง 45 นาที แต่ถ้าร่างกายของพี่แกยังไม่พร้อมก็น่าจะเป็นชางอยู่หนิงที่ลงแทน ข่าวต่อมาแข้งทีมชาติจีนไม่กดดันปะทะทีมชาติไทยในศึกคัดบอลโลก 2026 ความเคลื่อนไหวฟุตบอลชายทีมชาติไทย เตรียมลงสนามพบทีมชาติจีน ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก โซนเอเชียรอบ 2 ในกลุ่ม C นัดที่ 5 วันที่ 6 มิถุนายนนี้ ณ สัญญางโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียม ล่าสุดหลิวหยางกองหลังทีมชาติจีน จากค่ายชานดงไทชานทีมในศึกฟุตบอลไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีน ออกมาเปิดเผยว่าคาดหวังกับผลการแข่งขันในแมตช์นี้มาก ผู้ฝึกสอนเพิ่มจำนวนและความเข้มข้นของการฝึกซ้อมที่เน้นการเผชิญหน้าเป็นหลัก เพราะทั้งสองทีมถอยไม่ได้แล้ว หลิวหยางกล่าวว่าในระหว่างการฝึกซ้อมสตาฟโค้ชตั้งใจเพิ่มจำนวนและความเข้มข้นของการฝึกซ้อม มุ่งเน้นไปที่การเผชิญหน้าเป็นหลัก เพราะหวังว่าเราจะคุ้นชินกับมัน สำหรับทั้งสองทีมเกมนี้ถอยไม่ได้แล้วส่วนตัวผมเองก็ขอทำผลงานของตัวเองให้ดีก่อนแล้ว ค่อยพยายามช่วยทีมอย่างเต็มความสามารถ เพื่อช่วยให้ทีมชนะที่สนามเหย้าของเราเราต้องเอาชนะคู่ต่อสู้ในแง่ของโมเมนตัม ส่วนเรื่องสภาพจิตใจของทีมหลิวหยางกล่าวว่า เราเคยบุกไปเยือนไทย และแสดงให้เห็นว่าเราเอาชนะพวกเขาได้อย่างไร ดังนั้นในเรื่องของสภาพจิตใจผมคิดว่ายังไม่มีใครกดดันอะไร ข่าวต่อมา AFC เลือกเป่าอุซเบย์เป่าไทยดวลจีน AFC เลือกอิลกิสถานทาเชฟ ผู้ตัดสินอุซเบย์ทำหน้าที่เกมไทยบุกเยือนจีน สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ยืนยันแล้วว่า จะให้อิลกิสถานทาเชฟ ผู้ตัดสินชาวอุซเบกิสถานทำหน้าที่ตัดสินเกมการแข่งขันฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม C นัดที่ 5 ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติจีน ที่จะแข่งขันกันที่สัญญาโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์ ในวันที่ 6 มิถุนายน 2567 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สำหรับทานทาเชฟเป็นผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าอีลิทมาตั้งแต่ปี 2014 พร้อมผ่านประสบการณ์ในรายการใหญ่มาแล้วมากมาย อาทิเอเชียนคัพ2ครั้งล่าสุดในปี 2019 และ 2024 รวมถึงฟุตบอลเยาวชนโลก U20 เมื่อปี 2019 รวมถึง AFC แชมเปี้ยนลีกที่ทำหน้าที่มาอย่างต่อเนื่อง ข่าวสุดท้าย BG ต่อสัญญาชนานันท์พิสารลุยต่อไทยลีกฤดูกาลใหม่ สโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดประกาศต่อสัญญากับชนานันท์ป้อมบุปผาและพิสารดอกไม้แก้วออกไปอีกคนละ1ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วลุยต่อไทยลีกฤดูกาล 2024-25 โดยชนานันท์ป้อมบุปผากล่าวถึงความรู้สึกหลังการต่อสัญญาค้าแข้งในถิ่น BG สเตเดียมต่อไปว่าดีใจครับที่ยังได้รับโอกาสกับทีมต่อไปขอบคุณบอร์ดบริหารของสโมสรที่ยังเห็นว่าเราสามารถช่วยทีมได้และให้เราอยู่กับทีมต่อไปซึ่งในฤดูกาลหน้าผมหวังว่าจะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดไม่ว่าจะสถานะไหน ผมจะพยายามทำอย่างเต็มที่และพัฒนาตัวเองตลอดเพื่อช่วยทีมและตอบแทนความไว้ใจของสโมสร สำหรับชนานันท์ป้อมบุปผาย้ายมาร่วมสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ด ในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-24 โดยลงสนามให้ทัพเดอะแรบบิทไปทั้งหมด 14 นัดยิงได้ 4 ประตูรวมทุกรายการ ขณะที่พิสารดอกไม้แก้วผู้รักษาประตูวัย 40 ปีได้รับการต่อสัญญาออกไปอีก 1 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกัน นายทวารวัย 40 ปีกล่าวถึงความรู้สึกหลังได้ค้าแข้งในถิ่น BG Stadium ต่อไปว่าขอขอบคุณสโมสรที่ยังให้ความสำคัญในตัวผมให้ผมได้อยู่กับทีมต่อและพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นหน้าและก็อยากตอบแทนสโมสรด้วยการเป็นส่วนหนึ่งที่จะเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลหน้า ซึ่งในฤดูกาลใหม่ผมพร้อมที่จะคอยสนับสนุนทีมและส่งต่อประสบการณ์กับผู้รักษาประตูดาวรุ่งของทีมเพื่อยกระดับและช่วยกันพัฒนาในส่วนของผู้รักษาประตูสโมสรต่อไปในอนาคต โดยพิสารดอกไม้แก้วผู้รักษาประตูมากประสบการณ์ย้ายมายังถิ่น BG Stadium อีกครั้งในช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2023-24 โดยมีโอกาสลงสนามให้ทัพเดอะแรบบิทไปทั้งหมด 5 นัดรวมทุกรายการ นี่ตือสรุปข่าวฟุตบอลไทยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ